สวัสดีค่ะทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงสำหรับ FC ท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะและหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีสิงห์ทุกท่านคะดาวพระอังคารย้ายรอบนี้ดวงชะตาของท่านไม่ธรรมดาเลยทีเดียวบอกได้เลยว่าไม่ธรรมดา มีโชคมีลาภท่านใดที่ไม่ค่อยมีโชคมีลาภนะคะโชคลาภห่างหายช่วงนี้โชคลาภจะเข้ามาและจะมีข่าวดีๆเกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์ด้วยแต่ว่าในขณะเดียวกันนะคะชาวราศีสิงห์ยังคงมีเรื่องที่ท่านนั้นจะประมาทไม่ได้เลยทีเดียวนะคะเพราะว่าในช่วงระยะเวลานี้ ดวงชะตาของท่านเด่นท่านยิ่งเด่นคนก็ยิ่งไม่ชอบเอาละอะไรจะเกิดขึ้นกับท่านบ้างต้องระวังอะไรเป็นพิเศษมาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับท่านใดที่เกิดในลัคนาสิงห์หรือเกิด 17 สิงหาถึง 16 กันยาท่านก็สามารถรับฟังคลิปนี้ได้เลยค่ะเอาละดาวพระอังคารนะคะย้ายในวันที่ 23 กุมภาถึงวันที่ 2 เมษายน 2569 ก็เดือนกว่านะคะดาวพระอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนบ้านครอบครัวและเป็นดาวเจ้าเรือนเกียรติยศชื่อเสียงความสุขความเจริญนะคะ เข้าสู่ภพเรือนคู่ครองคนรักโปรเจกต์ใหม่หุ้นส่วนเพศตรงข้าม บุคคลเหล่านี้จะเกี่ยวพันกับท่านในช่วงนี้ เป็นคนที่มีเสน่ห์นะ เป็นคนที่มีเสน่ห์คนนิยมชมชอบ กล้าได้กล้าเสียปกติก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ คือท่านเป็นคนที่กล้าอยู่แล้วอะช่วงนี้ยิ่งมีความกล้า นะคะกล้าลงมือทำในสิ่งที่คนอื่น ไม่กล้า และดาวเจ้าเรือนคือดาวพระราหูนะดาวเจ้าเรือนของ ที่เขาจะย้ายเข้าไปคือดาวพระราหู ช่วงนี้ท่านจะใจร้อน ร้อนที่อยู่ร้อนอกร้อนใจไม่อยากอยู่บ้านอยากเดินทางไปนั่นมานี่บางท่านที่ผ่านมานะคะท่านอาจจะไม่อยากไปไหนอยากอยู่บ้านอยากอยู่กับคนในครอบครัวแต่ช่วงนี้ท่านจะมีอารมณ์คล้ายๆกับว่าอยู่ๆก็อยากไปนั่นอยากไปนี่มันจิตใจมันอยากไปอยู่เรื่อยนะคะไม่อยากอยู่กับที่ จะส่งผลดีกับคนที่ทำงานเกี่ยวกับการเดินทาง ใช้รถเพื่อทำมาหากินนะคะขนส่งต่างๆท่านจะมีความสุขกับการทำงานนะเพราะว่าทุกๆการเดินทางมันคืองานคือเงินนั่นเองค่ะและที่สำคัญช่วงนี้นะคะหลายๆท่านที่ทำงานเกี่ยวกับการเดินทางท่านจะได้สัมผัสกับบรรยากาศใหม่ๆจะได้ไปเส้นทางใหม่ๆ นะคะซึ่งท่านยังไม่เคยได้ไปมาก่อนไปแล้วได้รับพลังบวกไปแล้วได้รับสิ่งดีๆบางท่านนะคะได้ไอเดียจากการเดินทางเพื่อมา เสริมหรือว่าปรับเปลี่ยนวิธีการทำงานด้วยนะและรายรับของท่านก็จะเข้ามาดีด้วยท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการขนส่งโลจิสติกช่วงนี้งานเข้ามาเยอะมากนะคะอยากจะขอเตือนชาวสิงห์นิดนึงนะคะไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรก็ตามช่วงนี้ท่านหงุดหงิดง่ายปากไวใจร้อนมากหุนหันพลันแล่น มักจะเอาอารมณ์ของตัวเองเป็นใหญ่ ถ้าจะทำอะไรก็ตามนะคะช่วงนี้ท่านจะทำให้ได้เลยนะใครเตือนอะไรก็ไม่ค่อยฟังอ่ะ ให้ท่านระมัดระวังความใจร้อนระวังจะมีปากเสียงกับคู่ครองคนรักนะคะ คนโสดก็เจอคนถูกใจแบบปุบปับฉับพลันเลยแหละ ไม่ดูก่อนว่ามีคู่ไหมก็คือว่าชอบก็คือชอบอะถ้าเข้ามาคนโสดช่วงเนี้ยจริงไหมถ้าลองไปสังเกตตัวเองดูนะคะ หรือ ระวังจะทะเลาะกับคนรอบข้างเพื่อนร่วมงานเดินทางบ่อย อย่าขับรถเร็วใจต้องนิ่งด้วยระวังจะทะเลาะกับคนรอบข้างบนท้องถนนนะเขาตัดหน้านิดเดียวปากไปแล้วนะคะเปิดกระจกคุยเลยตะโกนเลยอะไรทำนองนั้นไม่เอานะควบคุมอารมณ์ให้ดีๆนะคะ ปัญหาที่เกิดจะเกิดจากเรื่องไร้สาระ เรื่องไม่เป็นเรื่องจะกลายเป็นเรื่องได้ฉะนั้นท่านจะต้องใจเย็นๆอย่าใจร้อนวู่วาม ควบคุมอารมณ์ให้ดีๆนะคะ และต่อมาระมัดระวังของร้อนระวังน้ำร้อนรั่ว ชงกาแฟก็รีบร้อนลนลานเอามือไปโดนน้ำร้อนจับแก้วเผลอไปจับแก้วนะคะ ระวังเป็นไข้เพราะตากแดดตากลมระวังนะระวังโรคเก่าๆที่ท่านเคยเป็นจะกลับมากำเริบสำหรับท่านใดที่ทำงานกลางแจ้งนะคะอาจจะเป็นเกษตรกรหรือว่า สมมุตินะท่านทำงานก่อสร้างนะคะทำงานตากแดดดื่มน้ำเยอะๆดูแลตัวเองให้ดีๆนะคะช่วงนี้ระวังจะเป็นไข้ไม่สบาย ทำงานให้มากช่วงนี้พยายามเน้นที่ทำงานพูดให้น้อยอย่ามีปากเสียงกับคนรอบข้างอย่าประมาทระมัดระวังศัตรูด้วยระวังคนกลั่นแกล้งรังแกระวังคนโยนความผิดมาให้ มีคนพยายามที่จะเลื่อยขาเก้าอี้ท่านอยู่นะชาวสิงห์ท่านโดดเด่นนะคะช่วงนี้ ท่านอาจจะรู้สึกอ่อนเพลียอยู่บ้างเบื่อเซ็งอยู่บ้างในบางวันบางวันก็ขยันขยัน ทำไม่หยุดบางวันก็โอ้อยู่ๆก็ขี้เกียจขึ้นมาอาจจะเป็นเพราะท่านเหน็ดเหนื่อยเกินไปร่างกายอ่อนเพลียหรือว่าอาจจะเจอกับปัญหาบางอย่างที่ทำให้ท่านนั้นเบื่อเซ็งนะคะส่งผลให้เบื่อเพลียแบบไม่มีเหตุผล ท่านอย่าปล่อยตัวเองตามอารมณ์ ลุกขึ้นมาทำงานนะคะถ้าอารมณ์นี้เกิดขึ้นดวงขาขึ้น งานและเงินมารออยู่หน้าบ้านต้องรีบคว้าต้องขยันผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาส่งเสริมดีด้วยช่วงนี้ท่านจะมีข่าวดีๆเกี่ยวกับการงานเข้ามานะคะสำหรับท่านใดที่ตกงานรองานหรือว่าว่างงานอยู่ตอนนี้ลุ้นงานสัมภาษณ์เอาไว้แล้วล่ะรอให้ HR เรียกติดต่อมามีโอกาสสูงมากที่ท่านจะได้งานทำถ้ามีการสัมภาษณ์งานมีโอกาสได้งานทำนะคะถ้าท่านใดทำงานผ่านโลกโซเชียลออนไลน์หรือว่าในช่วงนี้ท่านอาจจะทำงานกับชาวต่างชาตินะคะหรือว่าติดต่อกับชาวต่างชาติช่วงนี้จะมีข่าวดีบางอย่างเข้ามา นะคะโลกโซเชียลออนไลน์ จะส่งผลดีกับชาวสิงห์จะมีข่าวดีๆจากทางไกลจากโลกโซเชียลออนไลน์หรือว่าต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศผู้ใหญ่ที่อยู่ห่างไกลหรือว่าผู้ใหญ่ภายในบ้านจะช่วยเหลือดีนะคะสำหรับท่านใดที่ทำงานที่บ้านหรือท่านอาจจะทำธุรกิจกับคนในครอบครัวค่อนข้างที่จะโดดเด่น ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้ที่สามารถตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญได้นั่นเองนะคะแต่ว่าระวังจะทะเลาะกันนะโดย บางครั้งนะคะช่วงนี้บางเรื่องท่านสามารถตัดสินใจได้เลยไม่ต้องปรึกษาคนในครอบครัวเพราะเขาแต่งตั้งให้ท่านนะคะคือคนที่สามารถตัดสินใจได้เองคือพูดได้ง่ายท่านจะได้รับความไว้วางใจจากผู้หลักผู้ใหญ่และคนในครอบครัว มีการเดินทางเกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลันด้วยบางท่านจะได้เดินทางไกลไปต่างถิ่นต่างแดนหรือว่าต่างประเทศท่านใดที่เดินทางไปต่างประเทศดีนะคะช่วงนี้หรือบางท่านอาจจะได้เดินทางกลับบ้าน หากท่านอยู่ห่างไกลครอบครัวนะอยู่ต่างประเทศก็จะได้กลับบ้านเกิดเมืองนอนบางท่านจะได้ใกล้ชิดผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ที่มีอำนาจมีบารมีนะคะมีดวงได้ทรัพย์สินบางท่านจะได้เดินทางไปทำบุญบางท่านจะได้เข้าใกล้ชิดพระศาสนามากขึ้นบ่อยขึ้นบางท่านจะได้บ้านใหม่หรือว่าได้สร้างบ้านบางท่านย้ายที่อยู่อาศัยย้ายจากบ้านเช่าไปอยู่บ้านของตัวเองก็มีด้วยหรือย้ายงานจำเป็นต้องย้ายบ้านตามก็มีด้วยเช่นเดียวกันนะคะมีโชคลาภด้านการเงินนะ บ้านจะให้โชคให้ลาภ จะมีข่าวดีๆเกี่ยวกับบ้านนะคะมีดวงได้เงินที่ท่าน ไม่ได้คาดหวังไม่คิดว่าจะได้กลับได้มาถ้ากำลังรอคอยหรือว่าคาดหวังเงินจากส่วนใดท่านก็ได้มาด้วยมีดวงได้เงินแบบปรับฉับพลันได้มาแบบฟลุกๆนะคะในช่วงนี้ แต่ว่าให้ท่านระมัดระวังนิดนึงระมัดระวังเอกสารสัญญามีปัญหาระวังเช็คเด้งระวังข่าวลวงระวังคนปากอย่างใจอย่างระวังมีคนผิดนัดเลื่อนนัดกับท่านให้ท่านระวังข้อนี้ให้ดีๆนะคะ ขออวยพรให้ชาวราศีสิงห์ทุกท่านเฮงๆปังๆหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองค่ะกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ